ไปที่คู่จิ้นสุดฮอตนะคะ กับแจมรชตะแล้วก็ฟิล์มธนภัทรค่ะ ที่ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปเสิร์ฟความฟินจัดแฟนมีตติ้งที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีโปรเจกต์มาให้แฟนๆหายคิดถึงกันแล้วนะคะสำหรับ 2 คู่จิ้นหนุ่มฮอตแจมรชตะและฟิล์มธนภัทรค่ะ ที่ครั้งนี้เนี่ยก็ได้เตรียมไปสร้างความฟินในงานแฟนมีตติ้งที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยนะคะ นอกจากนี้แจมและฟิล์มก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าตารางงานเนี่ยแน่นทั้งคู่ ก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นออกงานด้วยกันนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มีงานคู่ติดต่อเข้ามาก็ยินดีรับอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนาะต้นเดือนหน้า
เดือนหน้ามี
ไปที่ญี่ปุ่น
ต่างประเทศ
ครับ เตรียมเสื้อกันหนาวไปก่อนอันดับแรก ตอนนี้ญี่ปุ่นหนาว ไม่ให้เป็นหวัด เดี๋ยวเป็นหวัดมันผมไม่ดี
เขาหมายถึงว่าโชว์
อ๋อ ก็ โชว์ในแต่ละที่ของเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแต่ละที่แต่ละอะไรเราพยายามจะทำโชว์ให้แตกต่างกันไป
ครับ
เพื่อให้แฟนๆเขาได้สนุกได้ enjoy กับเรามากที่สุด เอาไว้รอดูในงานพูดไปเดี๋ยวก็หลุดกันอีกอ่ะ
ไม่มันเป็นความลับไงยังพูดไม่ได้ อันนี้อันไหน
แฟนมีต ใช่ไหม
ญี่ปุ่นสามคำกับแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
สามคำมามีแฟนมีตญี่ปุ่น กินซูชิ
ศิลปินหิวครับ หนาวสั่นมาก